สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฟ้องหย่าเพราะติดคุกนะครับเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับคำถามก็คือว่าอะไรคำถามก็คือว่าสามีดิฉันเนี่ยนะครับได้มีการถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็ติดคุกเป็นเวลาสองปีแล้วนะครับแล้วก็ไปติดต่อที่เรือนจำเจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องมายื่นฟ้องหย่าเท่านั้นไม่มีการนำนักโทษมาที่อำเภอเพื่อให้ปลัดจดทะเบียนหย่าให้ คำถามก็คือว่าดิฉันต้องทำอย่างไรมีเอกสารที่ต้องใช้ ประมาณไหนนะครับตอบเลยนะครับว่ากรณีที่เราฟ้องหย่าเพราะสามีติดคุกเนี่ยเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก สี่ทับหนึ่ง ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์โดยชัดเจนนะครับว่า คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกและถูกจำคุกเกินหนึ่งปีนะครับในความผิดที่อีกฝ่ายหนึ่งมิได้มีส่วนก่อให้เกิดการกระทำความผิดหรือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจในการกระทำผิดนั้นด้วยนะครับและการที่เราเป็นคู่สมรสคือเป็นภรรยาต่อไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนเสียหายอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ก็คือภรรยาฟ้องหย่าได้ดังนั้นหลักเกณฑ์ที่สำคัญก็คือในคดีที่เขาถูกจับนะครับเราจะต้องไม่ไปอะไรครับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเราต้องไม่รู้เห็นด้วย และ เขาต้องอยู่ในเรือนจำคือไปนอนคุกจริงๆเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับเราเนี่ยนะภรรยาเนี่ยจึงมีสิทธิ์ฟ้องหย่าเขาได้เอกสารที่ต้องใช้นะครับคืออะไร ก็คือนะครับคำพิพากษานะครับที่เขาติดคุกนะครับ แล้วก็ เรื่องของคำฟ้องนะครับที่เขาโดนอัยการฟ้องนะครับแล้วก็เรื่องของหมายจำคุกคดีถึงที่สุดว่าเขาติดในเรือนจำจังหวัดใดนะครับแล้วก็ติดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับซึ่งไอ้พวกนี้นะครับ สามารถที่จะขอคัดออนไลน์ได้ลองติดต่อกับศาลดูนะครับถ้าเกิดอยู่คนละที่กับศาลที่เขาอยู่ในเรือนจำนะครับปรึกษาเรื่องฟ้องหย่าเพราะติดคุกโทรศัพท์ส่งข้อความในไลน์สอบถามค่าทนายกับทนายวีรยุทธได้ครับสวัสดีครับ